พบกับทำไปสไตล์ฉัน Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมาสาธิตวิธีการซักผ้าให้เพื่อนๆดูนะคะ แค่จะแวะมาบอกว่าใครที่มีไอเดียจะทำหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ควรจะมีไว้เพื่อบริการลูกค้าก็คือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยแหละค่ะ มีไว้สัก 2-3 เครื่องเพื่อใช้หมุนเวียนบริการลูกค้าก็กำลังดีนะคะ การให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนั้นไม่ได้หมายถึงแค่การติดตั้งตัวเครื่องเพื่อให้บริการลูกค้าเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการให้บริการการตรวจเช็คสภาพเครื่อง การดูแลความสะอาดของตัวเครื่องทั้งภายนอกและภายใน สภาพความสะอาดภายนอกนั้นเราสามารถทำเองได้ง่ายๆ เช่น การเช็ดถูทำความสะอาดตัวฝาเปิดปิดและขอบตัวถังซัก ช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มและถาดใส่ผงซักฟอก โดยสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ และอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ควรหมั่นทำความสะอาดก็คือ ตัวกรองดักเศษเส้นใยผ้าหรือสิ่งแปลกปลอมที่ติดมากับตัวผ้า เราสามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้นะคะ ค่ะ และนั่นก็เป็นการทำความสะอาดตัวถังซักภายนอกที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ไม่ค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมาสาธิตวิธีการถอดถังซักผ้าเอาออกมาล้างให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ล้างถังน่ะทำได้ แต่ที่เหมียวทำไม่ได้ก็คือ การถอดตัวถังออกจากแกนเครื่องซักผ้าต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะ และที่สำคัญต้องใช้แรงมหาศาลด้วย เหมียวออกจะบอบบาง คงทำไม่ได้หรอกค่ะ จ้างช่างมาทำบ้างก็คงไม่ผิดกติกาหรอกนะคะ ถังซักผ้าหยอดเหรียญ หากมีลูกค้ามาใช้บริการถี่มากๆ วันดีคืนดีก็อาจจะเจอเศษตะไคร่น้ำดำๆหลุดออกมาเป็นแผ่นเล็กๆ เกาะติดตามเสื้อผ้า ซึ่งนั่นก็เป็นอาการส่งสัญญาณว่าควรถึงเวลาเรียกช่างมาล้างตัวถังด้านในของเครื่องซักผ้าได้แล้ว ไม่รีรอ เราก็เรียกช่างเข้ามาปฏิบัติการถอดถังซักผ้าเอาไปทำความสะอาดกันเลยจ้า นั่นไงเศษตะไคร่น้ำที่หลุดออกมาติดตามเสื้อผ้า เป็นคราบเหนียวๆติดหนึบอยู่กับตัวถังซักผ้าด้านในนั่นเลยค่ะ ช่างบอกสาเหตุเกิดจากน้ำยาปรับผ้านุ่มที่อาจใส่มากเกินความต้องการ ตัวน้ำยามีความข้นหนืด เมื่อใส่เข้าไปมากๆและล้างออกไม่หมดนั้น ก็จะสะสมอยู่กับตัวถังซักด้านใน นานๆเข้าจะเกิดเป็นแผ่นตะไคร่น้ำดำๆเกาะตามตัวถัง ขณะซักผ้าในจังหวะปั่นเหวี่ยง เศษตะไคร่น้ำก็จะหลุดออกมาติดกับเสื้อผ้าที่เราซักนั่นเองค่ะ ช่างใช้เครื่องฉีดอัดแรงดันสูง ฉีดอัดล้างเมือกตะไคร่น้ำที่ติดแน่นหลุดออกมาหมดเลยค่ะ เป็นไงคะ สะอาดแวววาวหมดจด เหมือนเราได้เครื่องซักผ้าใหม่กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเลยจ้า เพื่อนๆคนไหนมีไอเดียจะทำหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ไม่ควรพลาดเคล็ดลับการบริหารจัดการหอพักดีๆ จากประสบการณ์ตรงของเหมียว ฝากกดติดตามทำไปสไตล์ฉันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า